ปุกรณ์พร้อมมาจ้ากินข้าวปุ่นแล้วค่ะพี่น้องเมื่อนี้กินไปเติมไปบบตัก่าไรพักขอก็มี่ทั้งมีทั้ทงอยู่สวนมีทั้งไปสื่อเนาะอันนี้พวกสารเนพวกมัน ผักแพลวผักแพลวผักไผ่เนาะแครอทถั่วถั่วเนี่ยกะถั่วตลาดเนาะถั่วจะคล้องเบิดแล้วกะลังปีจับอดหดคอ,ดอดไผ่ด้วยใส่มือก่อนม,มามหิว อันนี้กับก,กานปกครีอ่ามีทั้งลูกสินหมูไกล่ลูกสินปูลูกสินปลามาจา้ะกินไปน้ำมันย่อยไปร้อม กระไส่ก็มีทั้งตำมีทั้งบดตำน่พี่เขาก็มีลูกโดดใส่เพราะว่าคือเก้าหละเดี๋ยวลูกร้านเข้าเสียอันอนั้นกินน้ำบดได้่านอันตำใส่เพชรลายๆจะคลองมกักกินเพชรมกักกินรดจัดเนาะคะปิด <c> ต <oughs> ะควมหอนหกันเด,ด้อพี่น้องไม่แจ้งเติมกันให้คำให้มากนี่จัะ เส้นนังเลยค่ะสวยจานยิบมาเลยจ้ะ เฮาเป็นเฮามักก็ว่าแซบสุดยอด โรงนีนานาผักก็บ่ยังมันหนาวมันอันซามบิดพี่น้องํางกินดู วิ่งที่นู่นแห้งก็ไม่เผ็ด ก็แดดดีดีแดดดีกับประหอนคือล่มล่มคอนขังแร่อยู่ ทัวที่มานียังก็ลย่าจักหยาตักเตนพริกตัวขึบเ็ดมั้ง มาเด้อพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้เดเอกินป้อมหอ่อนฝรพ่อมะหอเดเอ้อมืดไปนอทั้งั้นนอเอาเติมเติมพี่น้องเติม

เอาที่เห็นเนย่ยนะพ่ก็พี่น้องเนายเฉาะโยเาบวกลายใหญ่ฮะทะย่อยทยอยมาก ขอขอบคุณเพื่อนพ้องน้องพี่ที่เข้ามาเป็นกำลังใจใจแต่ก็เด้อขอให้ทุกทุกท่านประสบแต่ความสุขความเจริญบ่ยเจ็บบ่จน <c oughs> <c oughs> เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปเนาะสิบภากินยังนม่แต่กินกับกินอยูบ่บาน,ก,นกินกับนอน,นะคะ่ะนี่แหละเพื่อนว่าเพื่อนดูเอเพื่อนพาเพื่อนบอกตวงมาตั้งแต่ตอนอยังหน่อยเนาะเจ้าเนี่ อายุห้าสิบขึ้นนี่ส,สบายดียว่ากันสะดวกสบาย,ยางานการกบนเหตุมัดสนไม่ได้กินกับนอนมันแม่ดนเรียวมันคือคักๆข,ข้าตันี้อีเติมสิอันนี้กินอีกต่อเยู่หาแต่เครึงทางอยอยากล่าลายใหญ่ห่างเจอกันไหมในคลิปต่อไปนะคะ่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ